ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดครับทุกคนนะ ไม่ออกเลยฮะนี่ อ่าดีผมซื้อ power bank ไว้นะ เดี๋ยวลองดู เนี่ยผมลองชาร์จมาเป็นเนี่ย เนี่ย power bank ตัวนี้ครับ ก็เสียบนี้ ดีอย่างเลย เสียบ อืม เราต้องมันต้องใช้ตัวจัมป์แบบรถต่อรถครับ เนี่ยเสียบอย่างนี้เลย แล้วก็ใส่ตัวนี้ กด จะชาร์จวันนี้ชาร์จห้ารอบแล้วนะ ซื้อมาไว้ติดรถนี้ก็ดีนะทุกคนเลย เดี๋ยวผมลองดูว่าจะชาร์จติดหรือเปล่าอันนี้ครั้งที่หกแล้วนะห้าหกแล้ว เออ อะไรเนี่ย แบตอยู่ที่ปีไม่ถึงสองปีครับ นี่ไหมฮะ ติดแล้วครับ แบตเสื่อมนะฮะก็สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ นะฮะ ผมว่าซื้อมาใช้ติดรถก็ดีนะ หยิบออกอย่างนี้ ไม่ได้ค่าโฆษณานะซื้อมาติดรถเฉยๆนะครับ ก็เก็บไว้ แรงหน่อย ดึงแรง แน่นมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ เก็บไว้ ชาร์จได้ประมาณเขาบอกว่าเกือบยี่สิบครั้งนะแต่ผม ชาร์จได้ห้าหกครั้งเจ็ดครั้งผมก็ ไปไปเอาไปชาร์จละ นะครับแต่คนเราคงไม่ชาร์จถึงขนาดนั้นนะครับ เนี่ย เราซื้อมาเก็บไว้ก็ดีครับทุกคนนะไว้ติดรถครับไม่เสียหายครับ วันไหนแบตแบตแบตเสื่อมก็อย่างผมนี่แหละ ผมก็ชาร์จอย่างนี้แหละ นะ ผมคงต้องเปลี่ยนเป็นแบตใหม่นะเพราะว่ามัน มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นี่มาร้านตรงนี้หน้าร้านนี่เลย นะมาลองสาธิตให้ดู นะครับเสร็จแล้วก็เราเอาตรงนี้ เอามาไว้นี้ นี่ ไว้ในรถเลย นะครับ นี่